ดวงเดือนมีนาคม 2564 ต้องขอบอกก่อนว่า เป็นการดูดวงโดยภาพรวมไม่ใช่หมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล ถ้าอยากรู้เฉพาะรายบุคคลสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ครับ คนที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม 2564 จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขสบาย ทำการสิ่งใดมักจะโชคดี เป็นผลสำเร็จ มีโอกาสที่ดี การติดต่อเจรจาด้วยตัวเอง จะมีโอกาสมากกว่าหวังไปพึ่งคนอื่นเขา การเงินของคนที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม 2564 รายได้ทางการเงินอาจจะลดน้อยลงบ้าง ต้องเหนื่อยยากในการหาเงิน ค่าใช้จ่าย มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไป แต่ด้วยคนที่เกิดวันพุธ ค่อนข้างที่จะมีวิธีในการบริหารเงิน ไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นเขา อาจจะหารายได้เสริมจากงานประจำที่ทำอยู่ หรืออาจจะต้องปรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ลดลงมาบ้าง สำหรับบางคนอาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล การงานของคนที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม 2564 หน้าที่การงานจะได้รับการส่งเสริมจากเจ้านายผู้ใหญ่ มีคนยอมรับและสนใจในความสามารถ ทำการค้าขายดี และอาจจะต้องมีการเดินทางหรือติดต่อในเรื่องของงานด้วยตัวเองถึงจะดี อยู่เฉยๆสภาวะนิ่งไป งานจะไม่ก้าวหน้า ต้องขยันมากกว่าปกติแล้วจะดีขึ้น สำหรับคนที่รองาน ด้วยสภาวะของการงาน ต้องขยันในการหางานให้มากกว่าที่เป็นอยู่ มีงานที่หลากหลายรูปแบบที่บางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะมีคนแนะนำ ช่องทางในการทำมา หากินมาให้ มีคนชวนไปร่วมงานด้วย ความรักของคนที่เกิดวัน พุธในเดือนมีนาคม 2564 ในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดี รักใครช่วยเหลือกันดี และมักได้รับการเอาใจเป็นพิเศษ จะมีคำพูดหวานๆ การกระทำที่อบอุ่น สำหรับบางคนอาจจะปฏิบัติตัวดีเป็นพิเศษจนน่าประหลาดใจ สำหรับคนโสด เป็นเดือนที่ดี มีเสน่ห์ มีคนสนใจ พบรักที่ถูกใจ สำหรับบางคน อาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักจนเลือกไม่ถูกเลยก็ได้ ข้อแนะนำสำหรับการทำบุญ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ ทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค จะเป็นที่วัดหรือที่โรงพยาบาลก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ